ผมได้มีโอกาสไป Tniday 2024 ซึ่งเป็นงานเกี่ยวกับวัฒนธรรมญี่ปุ่น วันนั้นผมก็ไม่มีแผน ผมก็เดินมั่วๆจนไปสะดุดตากับกิจกรรมของคณะสื่อสารสากล มันมีทั้งพิธีชงชา ยูกาตะ quiz แล้วก็เกมกระดานอะไรสักอย่างของประเทศญี่ปุ่น แต่ว่ากิจกรรมทั้งหมดมันเต็มเลยทำให้ผมนั้นเกือบจะกลับทั้งน้ำตาแล้ว และก่อนที่ผมจะกลับสายตาของผมนั้นก็สะดุดกับป้ายเขียน walk in นะเลยรวบรวมความกล้าและเข้าไปโดยที่ไม่รู้อะไรเลย ผมก็ไปก็เจอกับเซนเซญี่ปุ่นทำหน้าโหดอย่างกับในอนิเมะเลย เซนเซก็ชวนให้มานั่งเขียนคันจิ ไอ้ผมก็ไม่รู้ว่าจะเขียนคันจิอะไร เพราะว่ามันยาก แต่แล้วจู่ๆหัวของผมก็ปิ๊งไอเดียหนึ่งขึ้นมา นั่นคือหน้าคนที่เขียนโดยฮิรากานะนะครับ ผมก็เลย speak English ไปเลย Sensei, do you know hiragana face? จากนั้นเซก็หยิบพู่กันขึ้นมานะครับ แล้วก็วาดอย่างโหดมากๆ จากนั้นเขาก็ให้ผมลองวาดดูนะครับ แล้วผมก็ได้ลองโชโดเป็นครั้งแรก และมันก็สนุกมาก ทำให้ปีหน้าผมอยากกลับมาอีกเลย
ไหนอะ สัตว์สื่อ